กินนำกันพี่น้องมากินข้าวนำกัน ป่น คุณมันแซง มันแซงกับประมาณนะพี่น้อง ป่นกับแจ่ว ผักงูเหี่ยว แตงกันน้อยบ่งามหรอกพี่น้องเอ้ย น้ำด้วยมะเขือเปราะ เออ กินจะได้กินต่อพี่น้องเนาะ นี่ข้าวกล้องนะพี่น้อง ที่เรื่องๆนี่เอิ้นข้าวกล้อง อืม ปลาดุก ปลาดุกย่าง ปลาดุกย่าง เอาย่างฮ้อนๆ บ่ฮ้อนแล้วบาดนี้เนาะพี่น้อง บ่ค่อยสะดวกสบายปานใดอยู่อั่น อยู่หม่องขุดมัน มันคือเรื่องข้าวเลย อืม อืมน้องเนาะแซ่บมากผม นั่งเซิงซาเล้งยุงก็หลายหลาย อืม ขุดมันก็ได้ อืม กินง่ายอยู่ง่าย แจ่วปลาดุกจิ้ม เดี๋ยวเรื่องเหอะเลยพี่น้อง อืม มันอยู่บ้านไหนก็คือ อืม นั่นแหละ มาหลาย แล้วก็รอแค่ไหนมันไง อืม มันบ้านลงหัวไปไหนหรอก มันเป็นฝ่ามันคนด้วย หนวดบ้าน หนวดบ้านกว่า หนวดอ่อนเนาะ อืมออกดอกก็ยังหัวไง